ชายคนนี้กำลังกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ได้มาจากถังขยะและในตอนนั้นหญิงสาวพิการคนหนึ่งได้ให้พายเนื้อกับเขาหนึ่งชิ้นเขาจึงหยิบมันมากินเพราะเขาไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแต่ในตอนนั้นจู่ๆลูกชายของเธอก็ล้มลงกับพื้นชายหนุ่มจึงรีบใช้นิ้วจิ้มไปที่ร่างของเด็กชายและไม่นานเด็กชายก็ได้สติกลับมาชายหนุ่มจึงบอกกับหญิงสาวว่าให้รีบพาลูกไปโรงพยาบาลเธอจึงบอกว่าเธอไม่มีเงินพาลูกไปโรงพยาบาลชายหนุ่มจึงหยิบเศษทองในกระเป๋าออกมาให้เธอเขาบอกให้เธอเอาทองไปขายเพื่อที่จะได้พาลูกไปโรงพยาบาลวันต่อมาเธอเอาทองไปขายที่ร้านวัตถุโบราณเมื่อเจ้าของร้านตรวจดูเขาถึงกับอึ้งในสิ่งที่เห็นเพราะนี่คือชิ้นส่วนหน้ากากของพระเจ้าเมื่อ สองพัน ปีก่อนเจ้าของหน้ากากเขาเพียงใช้มือข้างเดียวก็สามารถเอาชนะกองทัพทหารได้ทั้งกองและหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครเห็นเขาอีกเลยเจ้าของร้านจึงส่งรูปไปให้อาจารย์เขาตรวจดูเมื่ออาจารย์เห็นก็อึ้งกับสิ่งที่เห็นเขาจึงบอกให้ปิดเมืองเพื่อตามหาชายหนุ่มที่มอบชิ้นส่วนนี้ให้หญิงสาวเมื่อข่าวกระจายออกไปทุกคนจึงพยายามตามหาชายคนนั้นวันหนึ่งหญิงสาวกลับมาหาชายหนุ่มเธอต้องการมาขอบคุณชายหนุ่มที่ให้ทองกับเธอแต่ชายหนุ่มกลับนิ่งเฉยแล้วก็เดินออกจากเธอไปในตอนนั้นเขาเดินผ่านกลุ่มนักเลงกลุ่มหนึ่งกลุ่มนักเลงเดินมาหาหญิงสาวกลุ่มนักเลงจะเอาลูกเธอไปเพราะเจ้านายพวกเขาอยากมีลูกเมื่อชายหนุ่มเห็นแบบนั้นเขาก็นึกถึงเรื่องในอดีตที่เขาต้องพรากจากลูกสาวของเขาเขาเข้าใจความรู้สึกนี้เขาจึงจะเอาเด็กชายมาคืนให้หญิงสาวและไม่นานก็มีลำเสงออกมาจากตัวของเขาทุกคนเห็นต่างก็หวาดกลัวเพราะลำเสงดูมีพลังรุนแรงมากเมื่อกลุ่มนักเลงกลับไปพวกเขาก็โดนเจ้านายต่อว่าที่พาตัวเด็กมาไม่ได้เธอจึงลงมือด้วยตัวเองเธอพาพวกกลุ่มนักเลงไปหาหญิงสาวเพื่อจะเอาลูกชายของเธอเธอตบไปที่หน้าหญิงพิการหนึ่งทีแล้วบอกให้ส่งลูกของเธอมาแต่ในตอนนั้นชายหนุ่มก็ปรากฏตัวมาพอดีเธอเห็นว่าชายหนุ่มมาขวางทางเธอเธอจึงจะเอามีดไปแทงชายหนุ่มแต่เธอก็เข้าไปไม่ถึงตัวชายหนุ่มและไม่นานตัวเธอก็กระเด็นออกไปกระแทกกับพื้นจนเธอมีเลือดออกจากปาก